ถ้าพูดถึงเรื่องราวความสำเร็จในโลกธุรกิจยุคใหม่นะครับ ชื่อของ Jack Ma คงเป็นชื่อแรก ๆ ที่ผุดขึ้นในใจของหลาย ๆ คน ชายผู้เริ่มต้นชีวิตจากศูนย์และกลายเป็นผู้ก่อตั้งอาลีบาบา อาณาจักรธุรกิจออนไลน์ที่ครองตลาดโลก ชีวิตของ Jack Ma ไม่ได้เริ่มต้นจากความพร้อม ทุกอย่างเต็มไปด้วยอุปสรรค เขาเกิดในครอบครัวธรรมดาในเมืองหางโจวประเทศจีน แม้จะเป็นเด็กที่รักการเรียนรู้แต่กลับล้มเหลวในการสอบเข้าโรงเรียนหลาย ๆ ครั้ง รวมถึงปฏิเสธจากงานมากกว่า 30 แห่ง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนทั่วไปก็คือความไม่ยอมแพ้และความกล้าที่จะฝันไกล โดยในปี 1999 Jack Ma เริ่มก่อตั้งอาลีบาบาด้วยความฝันที่ต้องการให้ธุรกิจเล็ก ๆ ในจีน สามารถเชื่อมต่อกับตลาดโลกได้ แม้จะเริ่มต้นด้วยทีมงานเล็ก ๆ และทุนจำกัด แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงโลกธุรกิจ อาลีบาบาได้เติบโตจนกลายเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก และมี 10 แนวคิดทรงพลังจาก Jack Ma ที่อาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของคุณและธุรกิจได้นะครับ อย่างแรกก็คือ 1. อย่าหยุดฝัน เพราะฝันในวันนี้อาจจะกลายเป็นความจริงในวันพรุ่งนี้ หรือ Never stop dreaming because today dreams can become tomorrow reality 2. จงเริ่มต้นเรียนรู้ความล้มเหลวจากผู้อื่น และคุณจะเติบโตได้ไกลกว่าเดิม หรือ Learn from other failure and you move further ahead 3. ถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณจะไม่มีวันล้มเหลว หรือ If you don't give up you won't fail 4. ในยุคแห่งความเปลี่ยนแปลง ความยืดหยุ่น และความพร้อมที่จะเรียนรู้คือกุญแจสู่ความสำเร็จ In times of change, flexibility and willingness to learn are key to success. และต่อมาก็คือ ผู้นำที่ดีต้องสร้างโอกาสให้ผู้อื่นไม่ใช่แค่ตนเอง หรือ A great leader create opportunity for others not just for themselves. จงโอบรับความล้มเหลว เพราะมันคือบทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิต Embrace failure as is the most valuable lesson in life. อย่ากลัวคู่แข่งที่แข็งแกร่ง แต่จงกลัวใจที่อ่อนแอของตนเอง Don't fear strong competitor, fear your own weak heart. ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่เงิน แต่วัดที่ผลกระทบที่คุณสร้างต่อโลก Success isn't measured for money but by the impact you make on the world. ก่อนสุดท้ายก็คือการเริ่มต้นจากศูนย์ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ แต่การไม่กล้าเริ่มต้นต่างหากที่เป็นอุปสรรค Starting from zero isn't the problem, not daring to start is. และคำพูดสุดท้ายก็คือ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จคุณต้องกล้าที่จะเดินในเส้นทางที่ไม่มีใครเคยไป If you want success, you have to dare to walk path no one has ever taken.
Jack Ma ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ทั่วโลก เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ แต่มาจากความพยายามและความกล้าที่จะฝ่าฟันอุปสรรค สิ่งที่ Jack Ma เน้นย้ำเสมอก็คือความมองเห็นโอกาสในทุกอุปสรรคและการไม่หยุดพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเจอปัญหามากแค่ไหน สิ่งสำคัญคืออย่าล้มเลิกความฝัน เพราะทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มต้นจากคนที่กล้าฝันทั้งสิ้น